129
ใช่
ก็ไปร่วมกันนะ
ไปร่วมกันนะคะไปถวายเพราะท่านบอกว่าองค์นี้เป็นองค์แห่งความสำเร็จไปขอแล้วจะสำเร็จไวเพราะว่าเป็นองค์แรกของต้นปีเป็นองค์แรกของปีนี้เป็นองค์แรกของปี
ครับใครว่างเนาะ ครับ
66นะเป็นองค์แรกของปี66ใครที่ไปได้ท่านก็อยากให้ไปคือท่านบอกว่า ใครที่แบบขอพรมาแล้วก็ไม่สมปรารถนาสักทีหรือว่า ไปทำอะไรก็เอ๊ะทำไมไม่ได้ดั่งใจท่านบอกมา2ข้อข้อแรกให้ไปขอขมากรรมพ่อแม่ซึ่งพวกเรากำลังจะทำกันเป็นมวลหมู่ใหญ่ในวันที่28 ทุกคนไม่บังเอิญเลยท่านบอกเลยว่าปีนี้นะใครที่ทำอะไรแล้วสำเร็จช้าอืดอาดยืดยาดเข้าไปกันทะลุดงทะลุดอยไปแล้วเขาไปแบบว่านู่นไปแล้วเรายังเตรียมเตรียมตวมเตรียมตวมเตรียมท่านบอกว่าวิธีแก้ง่ายมากของปี66นะคะท่านบอกเลยนะท่านบอกวิธีแก้เลยท่านบอกว่า1ค่ะทุกคนให้ไปกราบขอขมากรรมพ่อแม่ถ้าเกิดพ่อแม่ใครที่เสียชีวิตแล้วไม่เป็นไรเลยให้เราน่ะนำดอกไม้ธูปเทียน
ไม่บังเอิญนะไม่บังเอิญนะ ครับ นะ ครับ
สังฆทานเอาไปถวายพระนะคะ ขอชื่อวัดค่ะบอสพี่บังออนกรอสเดี๋ยวแจ้งไปในกลุ่มนะคะว่าวัดอะไรพี่อูลอง
ที่ เลขาโบพอจะทราบไหม
เลยค่ะโบให้พี่แหม่ม
ใครทราบก็พิมพ์มาด้วยเนาะ
ใครทราบพิมพ์ให้หน่อยนะคะว่าชื่อวัดอะไรที่เราจะไปกันที่สุรินทร์นะคะช่วยพิมพ์ให้หน่อยเนาะเผื่อพี่น้องเราจะตามไปนะคะอันฟังนะท่านบอกว่าพระอาจารย์ต่อท่านบอกว่าเนี่ยเรามีโอกาสได้ไปกราบท่านก่อนที่เราจะกลับเมื่อกี้ด้วยนะคะเราเจอคณะโอ้ใหญ่มากทุกคน
ครับ ครับ คณะเดิมด้วย
คณะเราก็เจอคณะท่าน
ท่าน ในช่างด้วย
นายช่างเทศบาลด้วยนะคะท่านไปถวายเพลพอดีเลยแล้วก็ลงรถไปปุ๊บได้รับพรพอดีแล้วทีนี้
ครับ เป็นหัวหน้าเทศบาลละ ครับ
ทุกคนเชื่อไหมว่าท่านบอกว่าใครที่อยากสำเร็จก้าวกระโดดหรือว่าใครที่แบบช้าอืดอาดแบบที่ไม่ได้ดั่งใจ
ท่านบอกเองนะ
ท่านบอกเองเลยอันนี้ท่านบอกเลยทำสองอย่างในปีนี้นะคะเริ่มต้นทำกันเลยหนึ่งคือไปไหว้ขอขมากรรมพ่อแม่แล้วพอเวลาเราขอขมากรรมเสร็จอ่ะพ่อแม่จะให้พรเราเอง
บอกเลยบอกเลย ครับ
นั่นแหละคือเรียกว่าอะไรพระอะไรนะพระอะไรที่ใหญ่ที่สุด
ครับเป็นพระ
เป็น เดี๋ยวนะพระที่ใหญ่ที่สุดนะทุกคน
พระอรหันต์
เป็นพระอรหันต์
พระอรหันต์ในบ้านนะครับ
ท่านบอกว่าทำไมเขาถึงเรียกพ่อแม่ว่าเป็นพระอรหันต์ในบ้าน ในขณะที่ท่านให้พรอ่ะท่านกำลังปลื้มปิติที่เรามาไหว้มากราบมาขอขมามาอะไรอย่างเงี้ย
อืม ครับ
ช่วงนั้นอ่ะเป็นช่วงที่ท่านอ่ะ ใจท่านเปิดแบบเปิดทุกอย่างแล้วเวลาท่านให้พรอ่ะมันมาจากข้างในแล้วออกไปหาเรา นั่นแหละคือแบบแผ่ออกมาแบบว่าเราจะได้แบบเกินร้อยเลยที่ท่านบอกนะคะ
คือแผ่ออกมาแบบว่า อืม
เพราะฉะนั้นคำว่าพระอรหันต์เป็นแบบนี้แหละนะคะไม่เกี่ยวว่าพ่อเรากินเหล้าแม่เรานู่นนี่นั่นตีเรานู่นไม่เกี่ยวท่านบอกว่าจิตของพระอรหันต์จิตของพระอรหันต์คือช่วงจังหวะที่ใจท่านเปิดแล้วท่านให้พรเรานะคะเรียกว่าจิตอรหันต์หรือพระอรหันต์แล้วเสร็จแล้วอันที่สองท่านให้ไปไหว้ขอพรพระนะคะพระองค์ใหญ่พระที่เราสร้างพระที่เป็นเหมือน
อืม ครับ
เขาเรียกอะไรล่ะพระที่มีพลังอ่ะทุกคนพระที่เป็นพระประจำตัวก็ได้พระอะไรอย่างเงี้ยแต่ถ้าใช่ดีนะคะก็เป็นพระที่เขาสร้างขึ้นมาอย่างเงี้ยค่ะทุกคนแบบเหมือนเราได้ไปร่วมสร้าง5 บาท10 บาท20 บาทร่วมสร้างนะคะแล้วที่ขาดไม่ได้เลยที่ครูบอกอันนี้เป็นครูเสริมครูขอเสริมนะคะเพราะว่าพ่อแม่การขอขมากรรมหรือว่าการขอพรพ่อแม่ครูอยากให้ทุกคนทำอยู่แล้วเพราะว่าเป็นเรื่องที่ดีมากๆเป็นเรื่องที่ทุกคนควรทำเพราะเราอาจจะแบบว่า ทำผิดกับพ่อแม่ด้วยกายวาจาใจโดยตั้งใจไม่ตั้งใจนะคะทุกคนเราก็ต้องไปกราบขอขมาท่านนะคะเราอาจจะไม่ตั้งใจ วัดปราสาทบ้านจานนะคะวัดปราสาทบ้านจานอำเภอ สังขระจังหวัดสุรินทร์ขอบคุณพี่แหม่มเลขาพี่แหม่มพิมพ์มาแล้วเลขาพี่แหม่มพิมพ์มาแล้วนะคะทุกคน ดูที่เลขาพี่แหม่มพิมพ์เลยนะคะ จังหวัดสุรินทร์เนาะ
วัดปราสาท
และเสร็จแล้วนะคะทุกคน3ที่ครูจะเสริมให้คือเราอยู่จังหวัดไหนอยู่ประเทศไหนให้ไปไหว้เจ้าบ้านเจ้าเมืองพ่อบ้านพ่อเมืองนะคะที่ศาลหลักเมืองอย่างเช่นบ้านครูมีศาลหลักเมืองและมีคุณย่าโมที่เป็นหลักของจังหวัดนครราชสีมาเพราะฉะนั้นสิ่งที่เราขาดไม่ได้พลาดไม่ได้เลยเราต้องไปไหว้ขอพรที่ศาลหลักเมืองกับคุณย่าโมเป็นอันดับแรกเลยนะคะแบบนั้นไปไหว้ขอขมากรรมไปไหว้ขอพรนะคะถ้าจะให้ดีนะคะนำส้มไปไหว้นะคะนำส้มไปไหว้ส้มอ่ะเขาบ่งบอกถึงความอุดมสมบูรณ์นะคะส้มบ่งบอกถึงการให้ความเคารพสักการะบูชาแล้วก็อุดมสมบูรณ์แล้วอย่าลืมพกน้ำหอมนพเก้าไปด้วยเป็นการ
ใช่แล้วที่ขาดไม่ได้เลย
ที่ขาดไม่ได้เลยต้องนำน้ำหอมนพเก้านะคะไปใส่ที่มือแทนดอกไม้ธูปเทียนหรือร่วมกับดอกไม้ธูปเทียนเพื่อเป็นการเคารพสักการะนะคะนอบน้อมน้ำหอมแทนความนอบน้อมของเรา
ครับ